สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆของ Market Context เลยสักนิดนะครับ Buyer พยายามเอาราคานั้น break high ของเมื่อวานแต่เบรกไม่ได้ เพราะ Seller Defense อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยูโรก็ยังอยู่ใน One Time Frame Down ใน Daily Time Frame เท่ากับว่า Seller ยัง Control Market อยู่นะครับ จะเห็นว่า range ค่อนข้างแคบมากๆ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเทรดเดอร์รอข่าววันนี้เรื่องการคาดการณ์เศรษฐกิจของยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นแผนก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ตราบใดที่ราคาไม่สามารถเบรกขึ้นไปใน Initial Resistance Zone ได้ เท่ากับว่า Seller ยังคง Control Market อยู่นะครับ สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือตลาดน่าจะ Balancing อยู่ในกรอบของ สอง วันนี้ หรืออาจจะลงไปเบรกลงไปทำ New Low ก็ได้นะครับ นี่คือยูโรปาวด์ดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้เรามี Balancing สอง วันนี้พยายามเบรกแต่โฮไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะขยาย balance เป็น สาม วัน โดย range เมื่อวานนี้แคบมากๆ เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่านักลงทุนน่าจะรอข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ ก็ยังมีสิทธิ์สูงอยู่นะครับ ที่ตลาดนั้นจะติดอยู่ใน Balancing สาม วันนี้ ถ้าเบรกแล้วโฮได้เหนือ Initial Resistance Target ต่อไปของ Buyer คือการเอาราคานั้นขึ้นไป test Area Breakdown ของ สิบ วันนี้นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำเองก็เช่นเดียวกันนะครับ พยายามเบรกขึ้นไปเหนือ Balancing สอง วันแต่เบรกไม่ได้ กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน Balance เพราะฉะนั้นขยาย Balance Area เป็น สาม วัน โดย Market Context ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ถ้าไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ โอกาสสูงจะ Balancing อยู่ใน สาม วันนี้ หรืออาจจะลงมา test ขอบล่างของ Balancing Area ก็ได้นะครับ แต่ถ้าโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ เบรกขึ้นไปแล้วโฮได้ Target ต่อไปคือ Area Breakdown ของ Balancing สี่ วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสั้นๆวันนี้สำหรับทองคำดาวโจนส์นะครับ ก็เทรดอยู่ใน range แคบๆ เช่นเดียวกัน แล้วติดอยู่ใน Balancing สิบ วันนี้ เนื่องจากว่านักลงทุนน่าจะรอผลตัวเลข Unemployment Claim วันนี้ของตลาดสหรัฐนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นติดอยู่ใน Balance Area ขอบบนขอบล่างของ Balancing คือ Good Trade Location การเทรดอยู่ในกลางๆ range นี้นะครับไม่ค่อยดีเพราะว่า Reward to Risk Ratio จะมีปัญหา ทีนี้ด้านล่างเนี่ย Initial Support นะครับ จะเป็น smaller time frame inflection point ถ้าราคา break แล้ว hold ใต้ initial resistance จะเป็นสัญญาณ weakness ใน smaller time frame หรือว่าใน intraday time frame จากจุดนั้นราคาอาจจะลงไปถึง balance area low ได้นะครับ ซึ่ง first test ที่นี่น่าจะมี reaction ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้สั้นๆนะครับ หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ